ไอ้ผมมาบอกมันขึ้นกันทั้งยิ้มทั้งเบาแล้ววะ
ครับ สามโตที่พ่อ
สามตัวครับเออกูซื้อดอกกันดอก
พ่อว่าจังไดพ่อ <laughs> พ่อว่าบ่ซื้อดอกว่าติ
กูซื้อดอกกันดอกแม่บอกคือพ่อกับลูกบอกกันเนาะก็จะว่าซื้อรถหามก็จะว่าทางนั้นลักษณะเนาะ
ครับ
แม่แม่กับเป็นมนุษย์เท่ากันได้
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางเด็ดๆดีๆด่วนๆของพ่อผู้ใหญ่มาฝากนะครับ ล่าสุด บังเอิญนะครับบังเอิญแอดมาส่งน้องข้าวปั้นแล้วก็แวะลองแวะเข้ามานะครับ ผมมาเห็นพ่อผู้ใหญ่พอดีนะครับก็เลยถามพ่อผู้ใหญ่นะครับพ่อผู้ใหญ่ว่า เมื่อคืนนี้ฝันว่าปู่มาบอกสามโตนะครับ ผมเอาสำหรับงวดแปดแปดนะครับ เอฟ ซี จำได้ไหมที่พ่อผู้ใหญ่ฝันว่า เอ่ออสมนะครับอสมมาชอบนะครับแปดสิบแปดคนนะครับแอดก็ลืมเลยนะครับ ปล่อยต่องวดเกินไปนะครับ ผม แล้วก็งวดที่ผ่านมานี่ก็ได้ยินว่าพ่อได้อยู่นะครับ แต่ บังเอิญนะครับ พ่อติดธุระนะครับแอดก็หาพ่อบ่เห็นอีหลีนะครับมื้อนี้เห็นแล้ว ก็พา เอฟ ซี มาตาม กันต่อนะครับสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับลุ้นด้วยกันว่าพ่อผู้ใหญ่ ฝันได้ตัวไหนนะครับฝันได้จักตัวนะครับได้ยินข่าวๆว่าสามตัวเลยครับผม สามตัวเลยนะครับผม สงสัย ปู ขึ้นมาบอกนะครับผมปูขึ้นมาบอกแล้วนะครับ ตอนนี้พ่อกำลังเห็นยังน้องนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อผู้ใหญ่นะครับผมโอ้มือนี้พอดีมาส่งลูกไส้บังเอิญมาเห็นอีพ่อพอดี
อยู่กับวัดกับว่าติ
ครับผม มานบ่พ่องวดก้อนมานบ่ครับ
อืม โอ้ หักบ่เนี่ย
โอ้หักได้พ่อมีสามขา
ขา โอ้เดี๋ยวสามหกหนึ่งรีบบ่เนี่ย
โตมีสาม โตมีสามขาเด้อ
ตัวอีสามอีสามขาไงนี่เนี่ยเลย
ครับผม
นี่ก็บ่เข้า
แต่งวดงวดแปดแปดนะอุ้ย
อืมเข้าคักติ
คือคืออยู่ได้พ่อแต่ผมกับ พ่อไปบอกผมเร็วโพดงวดแปดแปดที่ว่าฝันว่า
อืม แบบอสมมาคักติ
อสมมามักแปดสิบแปดคนเมื่อนั้น อีพ่อว่าจะไปซื้อตำเล่าวเนาะแต่ผมว่า
อืม
มันลงตำเล่าวบ่ทันแล้วเพราะว่ามัน จะสองทุ่มแล้ว ครับแต่ผมกับโอ้เสียดายแห้งเป็นงวดแปดแปด
อืม อืม
ครับ วันนี้พ่อฝันหรือเปล่าครับผม
ฝันแล้วเมื่อคืนเลยจักสิเสียบ่เสียแต่ตอน มาให้เร็วโพดเว้ยแต่
ครับ
คันมันทามันเข้าเล่าเนาะ
ครับผม
ปู่ให้มาขึ้นสิมาสร้างศาลาน้อยเพิ่นคือมันเพิ่นบ่ให้ศาลาเพิ่นนี่บ่แต่ว่าปูนปิดผิวอยู่นี่ซั่นดอกเฮ็ด
อืม
ซื้อหน้าซื้อหลังกันดอก
บ่แม่นเพิ่นเพิ่นถาศาลาบ่พ่อ
เออ ถ้าศาลาและตั้งใจศาลากับสะพานลงไปให้ปู่อยู่ในน้ำหมดแหละ
ปู่ก็ต้องให้ทุนก่อนเด้พ่อ
บ่มีทุนเนี่ยบ่ได้เด้เนาะ
ครับ ปู่ก็ต้องให้ทุนก่อน
อืม
เอาทุนบาดาล เอาทรัพย์บาดาลมาแลก
อืม
เพราะว่า โอ้ ตั้งแต่ทุกมื้อนี้แฮ่งเงิน เงินค้ำแฮ่งหายาก
โอ้ยตัวสิได้มาแต่ละบาท
ต้อง ต้องอาศัยน้ำปู่แล้วต้องปู่ขึ้นมาให้
อ่า
ให้โชคให้ลาภ ค่อยสิมีทุนสร้าง
อืม
หากสิสร้างก่อนเนี่ยมันสิเป็นหนี้เป็นสินเด้ปู่เอ้ย
คนที่รู้ยากปะล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะดอกปู
ให้ ให้ลูกหลานได้
ปูเอามาหาแล้ว
ได้โชค
คนที่รู้ขึ้นนะ
อ๋อ เพิ่นขึ้นมาบอกว่าดีพ่อ
ขึ้นมานะ บอกเมื่อคืนนี่แหละ
ครับ
ก็ก็งอนเพิ่นจังหน่อยเนาะเพิ่นเว้า <laughs> ไอ้ซื้อซื้อดอกกันดอก <laughs>
<laughs> ครับ
ซื้อเด้อสามหกหนึ่งนี่ว่าซั่น
สามหกหนึ่ง
ก็เลยงอนเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เข้าสองงวดแล้วก็เลย
ครับ
<laughs> ลูกปู่อยากได้ศาลาบ่น่ะเลยมาเลาะเบิ่งเมื่อวาน
อย่าร่องใจลูกหลานโดนเด้อปู่
ลองใจโดนบ่แห้งก็เด้มันบ่มีหยังก็ได้เงินเดือนก็พอได้ใช้นึงเนาะ <laughs> ใส่บาทแล้วมีใส่ ทรัพย์จากเมืองบาดาลธรรมสร้าง
สามหกหนึ่ง
ศาลาก็เฮ็ดล่ะบ่ทันได้สมบูรณ์ซื่อๆ
ครับ
ตั้งใจเฮ็ดให้ว่าสัญญาสิเฮ็ดศาลาให้ก็เฮ็ดให้แล้วเนาะ
ครับ
<laughs> มันก็บ่ทันสมบูรณ์เพราะว่าบ่มีเงินเฮ็ดไปตามศรัทธาเฮาซื่อ
ครับผม
คันมีทุนก็บ่โดนแล้วก็แล้วล่ะ
ครับ
นี่เพิ่นบ่มีทุนให้เฮาเนาะก็เฮ็ดไปบ่ได้ล่ะ
อืม เพิ่นขึ้นมาบอกเลยบ่พ่อ
อืมมา
เป็น เป็นกายคนหรือกายพญานาคพ่อ
เป็นเป็นกายคนขึ้นมา
อืม ครับผม
แต่เพิ่นก็มาเทียมเนาะเทียมคนอื่น
ครับ
แต่ส่วนเพิ่นมาบวกกัน ว่าหกหกมันเป็นศูนย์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 แล้วหกหกหกสามตัวเลยไปซื้อหกหกกับเก้าเก้านั่นแหละ
อ๋อ งวดที่แล้วบ่พ่อ
งวดบางหันน่ะ
อ๋อ งวดที่แล้วนี่เพิ่น
บดห่วงพะวงศูนย์เก้ากับศูนย์หกบดออกอีหลีเนาะ โอ้ยมันไปแปลนะคนเล็กผู้อื่นมันซื้อเจ็ดเจ็ดไปออกแปดแปดซั่นดอก
อืมครับ <laughs>
<laughs> ออกแปดเจ็ดบ่ออกกันแปดเจ็ดนี่เนาะ
ครับ แปดเจ็ด
ซื้อเจ็ดเจ็ดออกแปดเจ็ด มันมันมันอุปสรรคมันหลายมันฝนก็ตกสิสวดก็สวดบ่ได้
ครับ ต้องมือ มือนั้นผมมาก็บ่เห็นพ่อเนาะ
บ่เห็นทั้งไฟห้องน้ำก็เจ้าก็ลักสายไฟ
เห็นว่า บ่เห็นพ่อไปประชุมไปประชุมหรือไปไสนี่ล่ะมื้อนั้น
ก็ลักสายไฟห้องน้ำก็เลยบ่มาอยู่มันบ่มีไฟ
โอ้ สายไฟก็เอาไปแล้ว
เราไปแล้ว
โอ้ ทางใดน้อ
<laughs> จังไรคนก็ได้เว้ย
ขี้ดื้อครับ
ผู้สร้างมาบีบหามันเนาะซั่นดอก
<laughs> เอาวันนี้
ความตั้งความตั้งใจจากเฮ็ดศาลาให้ปู่ก่อนบ่ให้ปู่คาราก็สร้างศาลาน้อยเพิ่นเนี่ยเพิ่นอยาก นี่ยังมาบอกอยู่นี่
ศาลากลางน้ำว่าที่พ่อ
กลางน้ำก็จะหมดประมาณหมื่นกว่าบาทนะบ่หลายดอก แต่สะพานก็จะประมาณ สี่หมื่นอย่างไรเริ่มจากประมาณสองหมื่นก็สิแล้ว
ครับ
อันบ่มีผู้เฮ็ดก็สิค่อยเฮ็ดไปผู้เดียวน่ะมีเงินเดือนก็สิค่อยเก็บหอมรอมริบเอาว่าซั่นว่าตั้งใจบ่ให้เพิ่นได้เฮ็ดให้ปู่เด้
ครับ ครับผม
ก็ใส่บารมีปู่นำน่ะเนาะ ปู่บ่ช่วยไงบ่ได้เด้ <laughs>
เสานี่เป็นเสาปูนบ่พ่อหรือว่าเสาหยังพ่อ
เสาปูน เอาเสาปูน โครงเหล็กเฮานี่ล่ะ
ถ้าถ้าผมอยากจะร่วมน้ำ
อืม อืมมี
เปิดก้อนจักต้นนี่ต้นละประมาณจักบาทพ่อบูชา
ได้ มันจังได๋ล่ะมันก็ กาบ่ถูกเนาะ
ครับผม
บ่ได้ถามไปร้านเขา แต่ซื้อมาก่อนน่ะซื้อของยายว่าสิเฮ็ดกลมกุดๆให้เพิ่นบาดมันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าดินมันพัง
ครับ
หกต้นซื้อมาแล้วน่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อค่อยไปไปคำนวณเบิ่งครับพ่อ
อืม คำนวณมึงว่าหมดทั้งหมด
ครับ
หมดเท่าใดเหล็กเท่าใดในนี่ผู้อยากซื้อเป็นเหล็กก็ได้เหล็กเส้นละ
ครับ
สามร้อยสี่ร้อยก็แล้วแต่
ครับ
ที่เป็นเส้นดีกว่าซื้อมาให้เลยดีครับ
โอ้
คือบ่อยากบ่อยากจับจากบาทกันบ่ง่ายซะ
ครับ
แต่อยากมีเท่าใดก็มาเฮ็ดหลังคาจากมุ้งก็ซอยกันแผ่นละแผ่นสองแผ่นไป
ครับผม
เฮ็ดได้คันปู่ว่าเฮาตั้งใจเฮ็ดเพิ่นต้องให้เฮาอยู่แล้วล่ะเนาะเฮาตั้งใจว่าสิเฮ็ดได้เด้
ครับ ขอขอโชค
ก็คือศาลาเฮ็ดให้ได้เฮ็ดได้เฮ็ดดูหำก็เฮ็ดได้เพิ่นจังซี่ล่ะมันคือความตั้ง
มื้อนี้วันพุธพอดีเด้อพ่อ
มันพูด
ออกเด้อปู่เอ้ยออกเล่าวก่อนออกต่ำเล่าวก่อนเด้อปู่
เขาเรียกเล่าบ่ <laughs> เอาลองเบิ่งสามหกหนึ่งเพิ่นบอกเมื่อคืนนี่ล่ะ
สามหกหนึ่งนะครับอัน
<laughs>
อันนี้ว่าอันนี้เป็นรัฐบาลเนาะพ่อเนาะแต่อันนี้มันฮอดวันพุธพอดี
อืม เออ มันพูดซื่อ
ก็เลยว่าจะ
อืม
เอาไปพิจารณาตำเล่าวก่อน
อืม
นะครับหาเที่ยได้โชค นะครับพ่อสิได้ได้จักเสาได้เสาจักต้นสองต้น
แม่นเนี่ยเสาต้นสองต้นยังไคอยู่เพราะเป็นผู้นำร่องเบิกเป็นเสาเอกเสาโทไปซั่นน่ะไปอยากเป็นเจ้าภาพก็เฮ็ดได้
มาขึ้น นะครับ ครับ
ตามศรัทธา
ครับผมเอาเอาได้ใจโชคเด้อปู่ลูกหลานก็
อืม
มีหลายหม่องหลายทางที่ได้ไปสร้าง
เฮ็ดก็บ่มี อืม
ลูกหลานขอโชคซะมือนี้ สิมาเป็นเสาเอกเสาโทให้
ค่าแรงก็บ่มีดอกเฮ็ดไปเสาเอกเสาโทก็เฮ็ด ตามเฮามีนั่นล่ะ
เสาเอกเสาโท งบประมาณจักบาทเดี๋ยวสิมาถามพ่อผู้ใหญ่เที่ยนึง
อืม อีกไล่เฉลี่ยว่าความรายจ่ายเท่าใดทั้งหมดหมดนั่นล่ะ
ครับผม
โอ้ยแม่ง
เอาเอาเสาก่อนนะพ่อเนาะ
เอาเสาก่อน
ตั้งเสาก่อนเสาสี่ต้น
ต้องเริ่มแรกต้องมีเสาก่อนคันเห็นเสามันก็สิว่าเออมันเฮ็ดดีต่อมันก็สิว่า
ครับ เสาสี่ต้นนะจะมีเสาเอกเสาโท
อืม
จองเสาเอกไว้ครับพ่อผมจองเสาเอกไว้
อืม
ผู้ใดอยากเป็นเสาเอกนะแอดกาก็
เสาเอกก็ติ
ค่อยว่ากัน
<laughs> มาเด้อติ
แอดกาจองแล้วว่าท่านได้ตั้งจองก่อนนะครับเสาเอกหนึ่งต้นนะครับผม
คนละสิบบาทยี่สิบบาทก็ยังเขาเก็บไปเรื่อยเพราะว่ามันเป็นของ
ครับผม แมนครับ
ความเชื่อถือเนาะความศรัทธาเนาะ
ครับ
ถ้าบ่ได้บังคับว่าเออเจ้าต้องออกขั้นบาทเท่านี้บาทบ่แม่นเป็นความเชื่อถือเฮา
ครับ ตามศรัทธาเนาะพ่อเนาะบ่ได้เลียไล่
ศรัทธาเฮาเชื่อปู่เฮาก็เฮ็ดไป
ครับ
เฮ็ดก็เฮ็ดให้สังคมนั่นล่ะบ่เฮ็ดให้ผู้ใดดอก
เฮ็ดให้ก็เฮ็ด อยู่วัดนะครับเป็นของส่วนรวมนะครับบ่แม่นของผู้ใดผู้หนึ่ง
อืมเฮ็ดเป็นสร้างวัดสร้างวา อืม อืม
นะครับเฮาสร้างไว้ลูกหลานเฮาก็มาเห็นคือเขา
อืม
นะครับบ่มีผู้ใดแบกไปได้นะครับหลวงพ่อเพิ่นก็แบ้กขึ้นมาบ่ได้เด้ครับ
บ่แล ว <laughs> แต่เฮ็ดแล้วมีความคิดไปได้อยู่แต่เฮ็ดบ่ได้เอาไปบ่ได้เฮ็ดแล้วก็ได้เป็นของสังคมเป็นของนั่นที่เขา
ครับ เป็นของส่วนรวมนะครับผม
อืมส่วนส่วนร่วม
สามหกหนึ่งนะพ่อ
เออ
สามหกหนึ่งนะครับรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน
อืม
นะครับแก่มือใหม่เอาไหมนะพ่อเนาะ
ประเดี๋ยวมีหน้าบ่ต่อไปประเดี๋ยวมีหน้าบ่
มิถุนาครับผมมิถุนายนแล้ว
ไม่
ครับ
โยนอืมใกล้ๆเด้อนะ
ใกล้ละใกล้ละ
มือไว้ทำความสะอาดพี่น้องมาซอยได้เด้อทำความสะอาดรอบวัดเท่านี้แหละ
ทำความสะอาดรอบวัดเนาะพ่อ
เราที่มาลงอุปโปเพิ่นสิมาลงวันที่ยี่สิบหกวันสิ้น
ครับ ครับผม
ไปทำความสะอาด
มาทำความสะอาดนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับผม
อย่ามาบริจาคร่วมกับมาเที่ยวเสามาให้เบิ่งแล้วเฮ็ดแปลนให้เบิ่งพร้อม
ครับเอามืออื่นพ่อไปเบิ่งเสาบ่ครับ
เฮ็ด ให้เบิ่งเสา
เอาไปดูเสานะครับ
ก็ได้
เดี๋ยว โทรศัพท์พ่อห้างมันบ่ครับ
มันห่าง เดินต่อบ่ได้เลย
ผมก็ว่าอยู่
มันเรียนดูโดนบ่บ่คนโตก็ดูแล้วบ่ว่าแต่
ตอนตอนนี้มีบ่พ่อ
บ่
บ่มี ต้องใส่ดวงเลยบ่พ่อนี่ต้องใส่ดวงหาอย่างเดียวเลยบ่
โอ้ยอยากว่าหลายมื้อเรียกสิว่าโทรศัพท์ห่างกันดอกคนโทรเขาดูหลายก็ได้บ่จังได๋บ่
เป็นอะไร ครับ
นี่ปู่ปิดบอกไปทางอื่นเขามาบ่จังว่าปู่เฮ็ดเส้น
ปิดปิดบ่ได้เด้อพ่อต้องบอกปู่เด้อพ่อปิดบ่ได้
ปู่ว่าคนมากวนบ่ได้เนี่ยโทรอีหลีเนี่ยมัดมือเด้
ขนาดบ่ได้ให้เบอร์เด้เนาะพ่อเนาะ
บ่บ่ให้เบอร์แต่ก็
ขนาดบ่ให้เบอร์เด้นะ
พระเจ้าได้มาจังไดก็บ่จักด้วยบุญด้วยบารมีด้วยนี่แหละ
ครับ
เป็นบารมีเฮ็ดสร้างศาลาให้ปู่ได้นี่แหล้ว
อันเพิ่นสิหาเพิ่นค้นหาจนเห็นพุ่นเด้พ่อเด้เพราะว่าหาง่ายอยู่แล้วพ่อพ่อเป็นพ่อผู้ใหญ่เนาะพ่อผู้ใหญ่บ้านเนาะ
อืม แม่น อืม อืม
ผู้เพิ่นเก่งเพิ่นค้นหาได้เห็นเห็นอีหลี นะครับ <laughs> เอา โทรมาจนโทรศัพท์ห่าง
เห็นว่าปู่เพิ่นอยากอยากได้ศาลาบ่ศาลาน้อยกลางน้ำบ่ซั่นน่ะเพิ่นยังปิดบังไว้อยู่ซั่นน่ะ
ครับ
กันได้ป๊อดลงได้บัดเนาะ ได้ละจองใส่เสาโทมันสิมาสิบ่ย่วยโลดบัดนี้กันได้งวดนี้เนาะ
ครับ
ความหวังก็จังซั่นล่ะอยากเฮ็ดให้ปู่เพราะได้บอกให้เพิ่นเด้
เดี๋ยวผมจองเสาเอกพ่อ
เพราะว่าปู่เพิ่นขึ้นมายากเพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นเป็นชีปะขาวอายุเพิ่นก็ก็แม่น คนเฮาก็สิแปดสิบเก้าสิบพุ่นน่ะคือแม่นร้อยพุ่นบุ
ครับ
แต่เพิ่นเป็นเป็นเทพเนาะงานที่หลายกว่าหั่นอายุเพิ่นเป็นหลายพันปีพุ่นน่ะ
ครับ อาสาธุเด
อื้ม
อปู่ลูกหลานขอจองเป็นเจ้าภาพเสาเอก
อืม
ให้ลูกหลานมีโชคตลอดไปนับจากวินาทีนี้ล่ะ
อืม
ลูกหลานไปซื้ออิหยังก็ค่อยถือกซื้อลอตเตอรี่ไก่ถือกรางวัลหน้ารางวัลท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งให้ได้รวดนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป
อืม อืม
ลูกหลานก็จะมาเฮ็ดซอยคือเก่า จะมาเป็นสะพานบุญ ให้อย่าให้สะพานลูกหลานขาดเด้อให้สะพานลูกหลาน
<laughs>
งามๆให้มีสายบุญหลายๆข้ามมาเฮ็ดบุญ
สะพานก็เป็นสามชั้น
ครับ
สะพานหาปู่เฮาเนี่ย สามชั้นลงไป
เอาเฮ็ดสะพานลงไป
เออลงไปผ
นะครับ แต่ตอนนี้จะว่าจิ
ู้ใดมาเที่ยวมาสวนก็มาเบิ่งก็มาได้เฮ็ด
ครับ
คันคือความตั้งใจเฮ็ดคือเว้าเฮ็ดได้โลดคันเว้าคือเฮ็ดได้
จิตั้งเสาขึ้นก่อนนะพอเนาะ
ตั้งเสาก่อนเสาปูเสาลาปูให้เฮาก่อนศาลา
ตั้งตั้งเสาขึ้นก่อน นะครับ คันมีเสาเอกเสาโทปู่เพิ่นก็ยิ้มย้อยๆมันก็จะให้ถึกตัว บ่ให้ถึกวันนี้ก็ยังแต่เสาหั่นน่ะมีแต่เสาหั่นแหล้ว
ที่เสาต่างหลักละติ
<laughs> มีแต่เสาสักลากแล้ว คันปู่ให้ถึกนี่เหลี่ยมยุบๆพุ่นล่ะ
อืม บ่อยากเอาไม้เฮ็ดมันบ่ทนคงทนถาวรอยากเป็นเหล็กเป็นปูนก็ยอมยุคสามสมัยในลูกหลานก็จะได้เบิ่งได้แยงต่อไป
อืม ครับ
มันเป็นยุคเหล็กแล้วซุมื้อนี้
ครับยุคเหล็กยุคปูน
กันไม้มันก็มีแต่บ่อยากเฮ็ด ได้เสาก็สิได้เหล็กได้น้ำมุ้งหยังไปเรื่อยขอศรัทธาซอยกันเนาะ
ครับ
มันเป็นผู้เฮ็ดเป็นผู้ร่วมแนวความคิดซื่อเด้บ่มีทุนมีฮ้อน
ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างเนาะพ่อเนาะ ครับ
เขา งวดสองงวดนั่นใครนี่เพิ่นน่ะมักหยุดแต่ละงวดเนาะข้ามงวดมัน
ครับ
แต่กี้มันเข้าซุงวดเด้มันเอาบ่เป็นซื่อๆเนี่ยมันเป็นจังได๋
เอาให้ ครับ
ปู่ค่ายหยังปู่ลางเที่ยก็ได้
มือเลขออกเพิ่นโทรศัพท์ห้างอีกบัดทีนี้นำหาพ่อบ่เห็นบัดทีนี้โอ้ยจนว่าฮอดบ่ายสามเด้อพ่อผมนำหาพ่อนะ
ปู่อยากบอกคือหยังเนี่ย อืม อืม
จนว่าฮอดบ่ายสาม
มาก็บ่เป็นตาสวดเด้เป็นจังนึงว่าเปลี่ยนฮ้อยมื้อนั้นเป็นบ่อยากอยู่เป็นไงบุ
ครับ
เพราะว่าทางเขาเรียกมันเพิ่นตันน่ะนะเลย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 บ่สบายใจบ่หั่น
อ๋อเพิ่น
มันเอาก็จะบ่เข้าที่ความหมายน่ะ
เพิ่นปิดแม่นบ่พ่อ
เมื่อว่าเพิ่นตันประตูเลยเขาเลยโอ้ยบ่
พ่อพ่อคือบ่บอกให้ปู่เปิดนี่ทางนี้ไม่ใช่พ่อ ทางเขาไม่ง่ายนี่หน้าวัด
น่ะมาตอนที่
เปิดให้มันเป็นทาง
เป็นทาง
แม่นทางโชคลาภซะพ่อ
ในโชคลาภมันเนาะ มันมาต่ำนั่นล่ะแต่ว่าเว้ากันเฮ็ดประตูปิดตัวนั้นมาออกเข้าพี่บ่เว้ากับผู้เฒ่าอยู่
ครับ
มันเป็นทางเมืองเมืองนรกเมืองสวรรค์มันเนาะ
บอกให้เพิ่นเปิดไม่เปิดทางเที่ยวซะ
เข้ามาบ่ถูกทางอย่ามาเว้าเฮ็ดอยากมีเงินเด้ซื้อที่มาซื้อทางเข้ามาโลด
ครับ
การคำว่าน้ำปูนี่แหละปูเอ้ย
ขอความหวังนำปู่ขอให้ได้ สามหกหนึ่งเนาะพ่อเนาะที่ว่า
สามหกหนึ่ง
ปู่ปู่ขึ้นมาบอก นะ สำหรับแนวทางนะครับ
บ่ได้ตั้งใจว่าเสียวดอกเพิ่นมาบอกเพิ่นนั่นเพิ่นเว้าให้นะเพิ่นเพี้ยนเพิ่นนั่นเทียมผู้อื่นมาเว้าให้ฟัง
ครับ
เนี่ยก็เทิงบ่นั่นดอกว่าปู่ <laughs> ก็ยังเว้าคือคือยังพ่อกับลูกตัวกันนี่นะ <laughs> ก็เลยโอ๊ยย่อร้องที่คล้ายๆจังซี่นะมันก็ยังคือเป็นลูกเพิ่นจังซี่นะคือคล้ายๆกับงอแงจังหน่อยเป็นคน
อ๋อมันมาพอจน ได้เถียงกันเพราะว่า อืมครับ เพิ่นว่าจังใดก็พอเพิ่นขึ้นมา
เอาเด้อหำเอ้ยสามหกหนึ่งว่าซั่น
ครับ
โอ้ยนี่น่ะเว้าสินะคล้ายๆกับพ่อแม่กับพ่อกับลูกเว้ากันนั่นน่ะ
ครับ
กันเว้าเขาก็ว่าอย่ามาตัวจังซี่นะบ่เชื่อดอกลักษณะนี้นะกันเว้ากันเนาะภาษาเฮาบ่
อ๋อ ครับ <laughs> หลายงวดแล้วบ่พอยังมาตัวเถอะว่าติ
เอ้ยคล้ายๆลักษณะนี้แต่เพิ่นก็บ่วางน่ะปู่เพิ่นแต่ยิ้มเพิ่นก็ยิ้ม
ครับ
คล้ายๆกับอยากอยากหยอกเฮาน่ะนะว่าง่ายๆเนาะที่เอาอีหลีบ่เฮ็ดอีหลีบ่สินะเมื่อวานมามาจมปากจมคำอ้อมสานี่ล่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นเลยมาเข้าฝัน
ครับ
ว่าสิเฮ็ดศาลาให้บ่มีเงินล่ะปู่เอ้ยศาลากลางน้ำบ่ได้ตะคิดซั่นดอกเว้า บันไดก็เฮ็ดไปรูปร่างก็ไป กันมีทุนมีฮ้อนก็เฮ็ดให้ปู่แล้วแต่ว่าเฮ็ดคือเฮ็ดเด้ซั่นดอกแต่ต้องมีทุนให้ลูกให้หลานนั่น ว่าศาลาไงเป็นล้านกว่าเฮ็ดได้น่ะเฮ็ดได้จังใดนั่นล่ะก็คือว่าต้องอาศัยบารมีปู่
ครับ
ปู่ก็ต้องบอกไทบ้านไทเมืองอะบ่ให้โชคให้ลาภเขาเจ้าเขาเจ้าก็สิมาศรัทธาเฮา
ครับ
คือเฮ็ดให้เห็นนั่นล่ะศาลาหลังกลางน้ำมันก็บ่ใหญ่เนาะก็สิบ่ใช้หลายดอกงบเฮา
ครับขอแต่ว่าปู่ให้โชคจักหน้อย
อืม เสาเอกเสาโทก็
ให้เจ้าผู้ละล้านสองล้านโดดปู่มันค่อยจะได้งาม
มันก็มี แม่น
หกล้านมันแฮ่งดี
ได้จักเดือนสองเดือนแล้วยามหลังคาตั้งใจคนตั้งใจอยากให้ศาลาหลังคาเหลี่ยมงามๆเพราะ
ครับ
ความหวังเนี่ยอยากให้มันงามๆหลังคาแต่ก่อนต้องมาเฮ็ดข้างล่าง
ครับ
แต่มันก็ปีนบ่ขึ้นแล้วมันบ่มีทุนเนาะ
ครับ
ยังสูงยังขึ้นยาก
แฮ่งสูงแฮ่งราคาสูง
เออมันมีกับมันยากก็จะขึ้นไปครับมันมีทุนเนี่ย
ครับ
ก็สิค่อยปีนกันนี่ก็อันนี้มันขึ้นบ่ได้ทั้งทุนก็บ่มีกำลังก็บ่มีเนาะ
ครับ
มันสูงก็สูงบาดนี้ สูงตั้งว่าสิบสามเมตรเนาะว่าธรรมดามันหลังไงสิมันคือต่ำนี่เลยนะสิบสามเมตรนะครับเนี่ย
ครับ สิบสามเมตรเลยครับ
สิบสามเมตร ศาลาหลังนี้
เอาเอาขอนำปู่ให้ได้โชคอ่ะพ่อมื้อนี้ก็ขอบคุณครับผมสำหรับแนวทางนะครับ
เอออ่าอ่า
แล้วก็ที่ไปที่มานะครับ
อันนั้นฝาก พวกพี่บอกน้องเขานั่นแหละขอศรัทธา
ครับผม ครับ
ซอยกัน เสาต้นละจักบาทมันบ่เกินสามสี่ร้อยดอกประมาณนี้แหละเนาะ
ครับผม
ประมาณนี้แหละ มาตั้งเสาไว้เป็นรูปเป็นร่างอะ คืออยากเฮ็ดอีหลีล่ะปู่ก็สินั่นเด้อติพิจารณาอยู่ดอก
ครับ ปู่ก็สิรู้แล้วล่ะ
ดูแล้วว่ามันจมปากกับคำแล้วหมึกบ้านเนี่ยมันยังมาบอกแล้ว
ได้ยินหมดแล้วล่ะ ได้ยินคักแล้ว
อ่า
ครับ ขอบคุณครับผม
โยกมันทุกคน
อ่ะสุขมานนะครับ ขอให้ได้ทุกคนนะครับ เอาปู่ก็จะได้ยินหมดสู่คำเว้าแล้วล่ะนะครับคันบ่ได้แอดก้าบ่เฮ็ดให้อีหลีเด้อปู่เอ้ยคำเว้าของแอดก้านี่คักแท้เด้ เพราะว่าลูกหลานก็มีทั้งเฮ็ดทั้งหยังซอยทั้งสังคมทั้ง วัดทั้งว่าก็หลายหม่องเพิ่นขอมาซอยก็ได้ไปซอยนะครับ ขอมาก็ก็ไปจุดอ่ะละจุดธูปแล้วก็อธิษฐานขอถ้าได้โชคจังซั่นจังซี่ก็สิกลับไปเฮ็ดให้นะครับ อันนี้ถ้าปู่ให้มื้อแลงนี่ แอดก้าจะเป็นเจ้าภาพ ต้น เสาเอกเสาโทให้นะครับ เพื่อจะได้นำร่องขึ้น เป็น ศาลากลางน้ำให้ปู่ วิรูปักษ์นะครับผมถ้าได้นี่จัดให้เลยนะครับผม ถ้าบ่ได้ลูกหลานจักสิเอาหม่องใดละมาเฮ็ดให้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ